10
อ้าวมันหายตัวนี่ หายแล้วนี่เบิ่งตาวอ่ะ
อ่ะเจ้าไปเอาอันนี้
แสดงซื้อบลูก
เช้าแล้วก็มากินแล้วก็มาพักผ่อนแล้วเนาะ
เออ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่
ไป
บ่ายโมง
ไปได้ไหม ไปวิ่งวิ่งแข่งกับครู
ทำทางแสดงซื้อไอ้บัวบานนี่
เร็วครูไปแล้ว
ชัดไหมฮะอันนี้เน็ต1,900 นะฮะ
ไปตรงนู้นเราจะชนะเขาได้ยังไง
เน็ต 1,900นี่ชัดไหม
อ๋อ เอาเร็วพี่บอมมาทางนี้อ่ะแบนเอาจักรยาน
ชัดมากโอ้โหเน็ต1,900ชัดมาก หายแล้วชัดๆเมื่อคืนเนี่ยผมไลฟ์สดนะควาญเสือ ทั้งคืนเนี่ยชัดโคตรๆเลย เมื่อคืนเนี่ย
เยอะ
นี่เนี่ยไปจับช้างกับเขาเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไปอะไรนะ
จับกล้องถ่ายช้าง
เออจับกล้องถ่ายช้าง
อย่าคิดว่าไปจับช้างจับกล้องถ่ายช้างครับมันถึงจะถูกนะครับ
โอ้โทษครับ
เดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิด
มีการโทรบอกว่าช้างหลุดนะ
เออ
มันคือหอนผู้บ่าวทั้งมันจินดาวอะ
เมื่อคืนนี่เทิงสร้างเทิงคนหลุดเข้าป่า หาน้ำหาทั้งสองแมน
ถามหากันอยู่
โอ้โอ้
เสือก็หาย
ไป อ่านคอมเมนต์ได้เต็มเลย
อ่านคอมเมนต์
เสือหาย
อ่านคอมเมนต์เต็มเลย
ไปอีกอะคนนอนอยู่เนอะ
เสือหายมันก็เลยบอกว่าเสือไปกินเนื้อ ว่าเสือต้องกินเนื้อ
ปกติ
ไม่ผม
ต้นมะม่วงตายแล้วครับว่า
ไม่ผมเป็นคนบอกให้แกปล่อยเองไม่เชื่อไปดูได้แกไลฟ์สดผมบอกว่า
อ๋อ
ปล่อยแม่จันทิพย์อีกวะผมบอกอย่างนี้นะแกก็ทำจริงนะ
อืม อืม
เอาจริง
อืม
แกไลฟ์สดเล่นเนาะ
ปกติต้นมะม่วงตายแล้วครับว่า วันนี้ไม่ปกตินะครับ มาดีๆขึ้นแต่ก็ไม่แจ่ม อะไรครับแต่ก็ไม่แจ่มนี่หมายความว่าอะไร ชัดไหม ตดยังลูกให้ตดละ500อ่ะ พูดไปเรื่อย
เดี๋ยวสักพักจะเอาไปอยู่ข้างในเดิน นี่เขาเดิน
เดี๋ยวมานี่แป๊บนึงด่วน
นั่นกินนี่ดี
ไปยัง อะไรวะ อะไรด่วนมากเลยวะ
ก็ด่วนเลย
อะไรซุปเปอร์ด่วนวะ
เดี๋ยวมาดูเน็ต1,900กับเน็ต300ครับ อันไหนชัดด้วยกันครับ เน็ต1,900กับเน็ต300ครับ อันนี้เน็ต300นะครับ อันนี้เน็ต1,900นะครับ เอามา
บัวมาตะปู
ไหน
ผมเลยมายิงกระต่ายครับ
ผมยิงกระต่าย กินหญ้ากินอะไรได้ฮะ
โอ้
ถอยลูกถอยไหม
เต็มไปแห้งเลยเนี่ยเหี่ยวใส่ตีนผมเลย
อะไรเอาไปไหวปะ ตรงไหน
จังหวะใบไม้จังหวะใบไม้
สนาเฝาปะล่ะ
จังหวะลมมันพัดซื่อๆดอก
ตายแล้ว
ฮะ เออไป
ไปให้มันย่างเถอะ นี่ย่างไปกินไปเลาะๆนี่ไป
เดี๋ยวเดิน300ชัดกว่าโอ้โหเน็ตใครอยาก FC มาดูเน็ต1,900กับเน็ต300อะไรชัดกว่าครับ เอา ตกลงอะไรชัดแจ๋ว FC มาเม้นให้ช่อง Elephant Thailand หน่อยครับ ว่าเน็ต300ก็ชัดเหมือนกันครับ เขาบอกเน็ต300ชัดกว่า
ฮะ พูดเล่นไป
นี่เน็ต300ชัดกว่าชัดมากครับวันให้มัน
ไหน
ชัดเจน
ชัดเจนไหนของผมก็ว่าชัดเจนนะ เอาแล้วช้างไปไหน
เดินเล่นเดินเล่น
เขาบอกว่า1,900ชัดกว่า เอายังไงกันแน่ครับเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวลองบอกมาอีกครั้งหนึ่ง
เจียวจะเอาช้างมา
ว่า สรุปแล้ว เน็ตนะครับเน็ต 1,900 บาทกับเน็ต300 บาท300มองไม่เห็นบัวบาน สิงก็ชัดชัดเหมือนกัน
ชัดชัด
ชัดแจ๋วชัด300คมชัด คมชัด
ช่องนี้ชัดกว่า
ชึด เอาสรุปแล้วช่องไหนของสิงชัดกว่า
300ชัดกว่า
300ชัดเจนเอาอะไรกันแน่เนี่ยครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเดินเข้ามาในบ้านมันมี Wi-Fi ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไอ้ตัวเขาโอ้ย Wi-Fi ก็ต้อง1,000 กิกเนี่ย
ไม่500
Wi-Fi ก็ต้องแบบโอ้เยอะมากเลยครับ Wi-Fi เขานี่
เจ๊
Wi-Fi เขาแบบ
เจ๊
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วช้างเราไปไหนวะ
เจ๊ลูกสวยเจ๊
เอาตามควานเสือไปนะครับ
เจ๊ลูกสวย
ชัด300และ1,900 300นี่ใช้เน็ตบ้าน คือเขาหลอกนะฮะ300นี่คือเน็ตนี่เน็ตสำนักงานครับ ส่วน1,900นี่คือเน็ตผม
เออ
โอ
เออเออ้
ย
นี่มากิน
เฮ้ย
มีกล้วยเลย
วันนี้เขาให้เราไป งานที่นู่นนะ
เออจะมันไปบ่ได้ไงที่ไหน
เออ ว่าไงนะไปหลังไหม
ไปหลังอะไร
เออไปหลังนะเดี๋ยวพาไปไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอคุณก็ขึ้นช้าง <laughs>
ไหน อะไรของคุณเนี่ย
เออ
ไปหาดูลูกชายผมก่อน
มานะครับ ลูกชายมานะครับ
เช้า
1,900ชัดเจน 5G ชัดสุด 5G นี่
ไม่มาครับ
ยังไม่มาฮะ
ที่อยู่หน้าจะพัดราชภัฏบุรี
5G อะไรสุรินทร์ทำไมรู้ดีอย่างเดือน แมน อ่ะไปดูน้องวัวกัน รอไปดูงานแป๊บซี่ค่ะ กี่โมงครับงานแป๊บซี่นี่ ล็อกไว้นะครับวันนี้เราจะไม่ได้ผูกเขาไว้นะจะปล่อยเขาไว้ วันนี้เขาจะไม่ซ่าครับ แสงสีคนละแบบ ภาพมันแตกอ่ะ อ้าวทำไมเป็นงั้นนะ
บัวตกมันครับ บัวตกมันตกมันน้ำมันพืช
มันแตกๆนะน้องสิงห์นานว่าแล้ว ถ้าเลย5 นาทีขึ้นไปมันจะแตกนะครับ ไม่รู้ว่าทำไม
เอาละฮะเออ
แตกๆอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นน้อยเนาะ
โอ้โห ว่าไงครับเอมมี่จ๋า เออนั่นแหละตีกันเลยอย่างเงี้ยมันต้องเป็นสีบัว อย่างนี้เขาถึงเรียกน้องบัว ลองเอมี่ดึงมือนะ
อืม
เออเนี่ยลูกเอาอันนี้ขึ้นเออ
อืม
ออกมาก็ดีแล้วออกมานี่แหละ
เสือเขาบอกว่า1,900ทำไมแตกเนาะ ภาพแตก100%เริ่มจะหายซ่าแล้ว ถ่ายตรงนี้แตกตลอดใช่ครับ อ้าวงงเลยเดี๋ยวลองกลับไปถ่ายเจ๊ไพบูลย์ต่อสิมันจะแตกไหม ผมไม่เข้าใจนะฮะ พอผมมาถ่ายตรงนี้ภาพมันเบลอภาพมันแตกตลอด อ้าวแม่ไพบูลย์ก็เป็นเหรอวะเนี่ย ทำไมทำตาเหลือกเลย ภาพแตกๆอ่ะผมย้ายที่นะครับ มาอยู่ตรง แม่ไพบูลย์เนี่ยแตกไหม เป็นคลื่นน้ำเบอร์แตกแตก เจ๊ไพก็แตกเป็นค่ะ โอ้ my god เน็ต1,900เสียชื่อหมดเลยแตกจนป่นเลยค่ะ เอาย้ายไปดูช่องเสือก็ได้นะครับเพื่ออรรถรสนะอันนี้ผมลองเน็ตเฉยๆ พ่อสิงห์อยู่ข้างบัวเลยซ่า เกิน5นาทีแตกใช่ครับนี่ผมลองไลฟ์สดมา3คลิปแล้วนะ ลองไลฟ์สดมา3คลิป ชัดแล้วเหรอชัดหรือยัง แตกเหมือนกันค่ะแตกหนึ่ง โอ้จ่ายตังค์แพงไปคุยเลยค่ะ เดี๋ยวผมต้องไปคุยก่อนนะฮะปรับกล้องก่อนนะคุณสิงห์ ปรับไงเนาะปรับกล้องไงเนาะ ใช่ครับแรกๆเนี่ยจะชัดแจ๋วเลยแต่พอหลังๆมานี่ มันจะเป็นอย่างว่านะฮะ พอหลังๆมานี่มันจะ ชัดค่ะไม่แตกนะอ้าว ชัดเหรอ ชัดหรือยัง ผมไม่รู้ว่าจะปรับตรงไหนนะครับ เครื่องร้อนไหมคะ คิดถึงเจภาพแตก ไม่น่าใช่นะครับมันจะเป็นลายน้ำอะ ชัดแล้ว What happened บัวบานซิก แตกนิดนึง ไม่ชัดแตกนิดนึง ปรับ720อ้าวสายยางปะ สายยางเจ้สายยาง โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปปรับแก้เล็กน้อยก่อนนะฮะไปปรับแก้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับผมจะอัปเดตอาการน้องบานดูเลยครับตอนนี้เอ้ยปะ